สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้เรามาอยู่บ้านต้ามนะครับอำเภอเมืองเนาะ
ครับผม
จังหวัดน่านนะครับผมนะครับมาพบกับพี่อย่างนะครับ
แก๊ครับ
พี่แกะเนาะนะครับผมพี่แกะครับเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดนะครับผมนะครับ
ครับผม ครับผม
ปีนี้พี่แกะปลูกข้าวโพดพันธุ์อย่างไรครับ
อ่า NK หกสองห้าสามครับ
อ๋อครับผมพี่แกะปลูกไปกี่แก่นครับ
อ่า ประมาณเกือบสามสิบนะครับ
สามสิบแก่น
ครับผม
นะครับอ๋อและนี่ก็เป็นผลผลิตเนาะที่
ครับผม
ได้จากพันธุ์ NK หกสองห้าสามนะครับอันนี้สี่ไปรอบที่ตัวใดแล้วครับพี่แกะ
อ่า สีไปรอบนึงแล้วครับ ได้
สี่ไป
ได้ไปประมาณสามสิบตัน
สามสิบตัน
ครับผม
นะครับอ๋ออันนี้กำลังจะเริ่มรอบสอง
ครับผม นี่รอบสอง
ครับผมก็ประมาณรวมๆกันแล้วได้ประมาณกี่แก่นครับ
ถ้ารวมๆหมดแล้วได้ประมาณอยู่ประมาณสามพันกว่าลูกนะครับ
สามพันกว่าลูกโอ้นะครับก็อ่าแล้วที่เลือกพันธุ์
ครับผม
NK หกสองห้าสาม มาเนี่ยครับพี่แกประทับใจพันธุ์ในตัวพันธุ์ NK หกสองห้าสาม ตรงไหนครับ
นอนอมันก็แข็งดีนะครับเนาะ
ครับ
อ่า ต้นลำต้นมันก็ยืนต้นแข็งดี
ครับ
แล้วก็ฟักสีก็สวยดีนะครับ
ครับ
แน่นยุ่ยนะครับ แล้วก็ล้าก็บ่เป็นนี่นะครับอันนี้อ่าสีสวย
อืมครับเอาคือแกนแกนตรงในเนาะสีขาวตรงเนี้ยมันยังขาวอยู่เนาะ
อ่า ครับผม
ถ้าปกติบางพันธุ์มันจะเป็นยังไงครับมัน
บางพันธุ์ถ้าเป็นพันธุ์อื่นนี่ก็จะต้นก็จะล่มเลยนะครับ มันเวลาล่มแล้วก็ลงดินแล้วก็จะเป็นเชื้อราหรือว่างอกนะครับ
อืมครับผมถ้าเป็นบางพันธุ์มันก็จะล้มแล้วก็เป็นลาเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็บางตัวบางตัวถ้ามันเก็บแห้งมาได้เนี่ยนะครับอันนี้แก่นตรงในมันก็จะสีดำเนาะ
ครับผม
นะครับอันนี้ของเราเนี่ย
ตอนนี้เก็บแห้งกะน้ำหนักก็ดีอยู่ครับน้ำหนักได้น้ำหนักดีครับ
ครับ อืมน้ำหนักยังดีอยู่อันนี้ความชื้นน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่า ครับผม นี่นะครับ ประมาณสิบสาม
สิบสามโอ้ต่ำกว่าความชื้นมาตรฐานเลย
ครับผม อ่าต่ำกว่าครับ
ครับผมโอ้เพราะว่าข้าวโพดอันนี้กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับก็เป็นข้าวโพดที่ถือว่ายืนต้นได้ดีมากเลยเนาะ
อ่าฮะ
นะครับ
อ่าพันธุ์อื่นนี่ จะยืดต้นบ่อไข่เหมือนเหมือน NK ครับ
อืม
NK นี่เวลานี่เอาหัวมา มาสีมาหนวดเก็บหัวเรียบร้อยละเขายังไปย่ำต้นมันยังบ่ไข่ลงนะครับ
ยังมาลงเลยเหรอฮะอ๋อ
อ่าอ่าต้นแข็งนะครับ ยังบ่ไข่ลงเลย
ถือว่ายืนต้นได้ดี
คำว่าล่มบ่ไข่มีเลยครับ
เขามาล้มแบบหนีเลย
อ่า NK นะครับบ่ไข่มีเลยครับ
อืมครับผมนะครับก็สำหรับตัว NK หกสองห้าสาม นะครับก็ถ้าฮื้อเต็มสิบพี่แกะฮื้อตัวใดครับ
เฮือเต็มสิบกะเอาฮือซิบไปเลยครับเรื่องอ่าบ่ล่มนะครับเออ
ฮื้อสิบไปเลยเนาะ อ๋อครับผม
น้ำหนักก็ดีสีก็สวยอยู่ครับ สีสวย
ครับผม
ครับผม
โอเคครับผมงั้นก็ขอขอบคุณพี่แกะมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ